นี่คือเครื่องเล่นสุ่มไฟช็อตนิ้ว มาดูซิว่าใครจะรอด พอแกะเครื่องออกมาแล้วนะคะ เราต้องใช้นิ้วทั้งหมด 6 คนด้วยกันจุ่มเข้าไปด้านใน จากนั้นทำการเปิดเครื่อง
โดน
เครื่องเล่นจะทำการแรนดอมนะคะ ว่าใครจะโดนไฟช็อต
อะไรพี่มันยังไม่หยุดเลยพี่
ไม่ได้จริงดิ โอ้
เฮ้ย
ไม่โดน
เอาไหน
ผมอันนี้แล้วกัน
เอาอันนี้อ่ะ
เอาล่ะผู้การแข่งขันของเราเอานิ้วใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วถึงเวลา กัด ห้ามเอามือออก
น่ากลัว
ใครจะโดนใครจะโดนใครจะโดนตอนนี้เราตีเริ่มเร่งเร้าแล้ว
คนที่เจ็บคือรัน
ใครโดน
ผมโดนแต่รันเจ็บปาก
แล้วเมื่อกี้คือผมตกใจไปด้วยเลย
ไม่ดีแล้วไม่ควรเล่นแล้วเนี่ย
เจ็บมากเลยเหรอ
มันสะดุ้ง
ตอนนี้ทำการล้างนะครับล้าง
เพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีก
ผมต้องเล่นอีกเหรอ
3 2
ปิดปากไว้
น่ากลัว
ใครจะโดน
รันกลัวรันกลัวปากรันกลัวปาก
ไม่กล้ามองอ่ะ
ตอนนี้ดนตรีเริ่มเร่งครับ
โอ้ย รอด มันสะดุ้งมันสะดุ้ง
ไม่แต่เอาจริงเอาเดี๋ยว
และรอบนี้เราจะมีคนรอด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ตกเลยเหรอ
ไม่อยากเล่นแล้ว
รอบนี้จะเป็นรอบแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับ
ล้างสวยล้างสวย
ไม่พูดทำเพลงครับ ไปเลยครับ
มันโดน3หรือเปล่า
รอบนี้ใครจะโดนรอบนี้ใครจะโดน4 คน
โอ้ย
โดนดีว่ะโดน โดนอีกแล้ว
เอาค้อนมา
ไม่แล้วคนนี้อะไรคนนี้อะไร
โดนแบบว่าโดนไม่โดน
เอาค้อน
มันดุ้งมันดุ้ง
ฟิวเหมือนปลาตอดขา
คือมันไม่เจ็บอะแต่มันไม่ชอบ
ไม่ไอ้นี่เปรียบไม่ถูกปลาถอดขา เคยไปหรือเปล่า
แล้วก็จะ
เหมือน
ถ้าใครอยากเห็นสาวๆโดน คอมเมนต์มาเลย กดไลค์ด้วย
เยี่ยม
โดนแน่โดนแน่